สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่ในประเทศ Belive Town นะครับ อันนี้จะไป จะไปขี่ทริปมอเตอร์ไซค์นะครับ
พี่กิตไม่เก็บรถก่อนเหรอรถพอเราร้อยโลอ่ะ
อะ
เดี๋ยวไปนั่นแหละ
ไม่หายหรอกไม่มีใครเอารถกูหรอก
นะครับ ขี่เรื่อยๆ เราจะไปวนฟาร์มที่ อ่า จุดแรกจะไปฟาร์มมันที่กบก่อนนะฮะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวตามมาดูนะฮะทุกคน อ้าวท่าน พี่ร้อยหล่น พี่ร้อยหล่น พี่ร้อยล้ม
พี่โทษพี่ครับ
มีคนล่วง
อ่าได้แล้วได้แล้ว กบกันก่อนนะครับ กว่าจะนึกได้ แล้วก็หลังจากนี้ไปอีกนิดนึงนะครับ จะต้องทำการตัดเสียงออก เพราะว่ามันมี ไม่มีปัญหานิดนึง
กูปล่อยให้เรามันจนว่าเรื่องไม่ดีอยู่ในอดีต I gotta pray for you และหวังวันหนึ่ง you pray for me กูเห็นมึงบ่นให้กูแต่มึงทำเชี่ยอะไรได้ดี Don't play with my down วันกูเห็นมึงหาได้ตีน Okay, I'm on the street มึง ready I'm a show พามันนึกถึงในอดีต Oh baby คนอย่างมึง what the fuck you tryna snitch uh? You tryna break me now เห็นกู for you all you need yeah The morning all this slime คนรอบกายกูตายเพื่อทิ้ง yeah Make it mirror yeah they for my flow yeah รู้แก่ใจทุกเรื่อง yeah already know yeah kacha บรรเทาความทุกข์กว่าอยู่ในโซนกูกลายไม่เป็น star yeah I'm beast mode yeah ไม่เคยยัง can't take this my soul ให้ไม่มากอะไรกับความหวังก For my home ปัญหาและรวมและ smash Facebook อย่างน้อยกูก็ไม่หนีปัญหามันมาโอเคเว้ยภาพกูยัง understand กูยังไม่เคยของรักมา by my side กูตั้งแต่เล็ก ไอ้ pussy boy you fake กูไม่ให้มึงได้ flame พวกแม่งยัง try to be get out of my easy and great yo uh, uh. กูปล่อยให้เรามันจนว่าเรื่องไม่ดีอยู่ในอดีต I'm gonna pray for you และหวังวันหนึ่ง you pray for me กูเห็นมึงบนให้กูแต่มึงทำเชี่ยอะไรได้ดี Don't playing with my down วันกูเห็นมึงหาได้ตีน Okay, I'm on the street มึง ready I'm a show พามันนึกถึงในอดีต Oh baby คนอย่างมึง what the fuck you tryna snitch uh? You tryna break me now เห็นกู for you all you need yeah Morning all this slime คนเรากายกูตายไปทิ้ง yeah
จำมันที่ไม่ไปให้หมดพวกที่ปลอมๆไม่ควรไปตามมึงบอกกูเป็นอย่างนั้นแต่กู hustle จนไม่ได้นอนเงินที่ได้จากงานบางทียอมรับว่ายังไม่พอแต่กูมีความสุขทุกครั้งที่กูน่าต้องเอาไปใช้มันกูจะไม่วันนี้ยันแม่เดินทางกันมาตั้งไกลมึงเอากูไปได้อย่างนั้นตอนกูทำงานพวกมึงเห็นไหมสังคมมันห่วยทุกวันกูเพียงต้องการแค่กำลังใจกูมีน้ำตาทุกครั้งที่กูต้องเดินทางไกลมีแต่ใจคงไม่พอกูยังมีของข้างหลังที่รอพึ่งกูในวันที่กูฟาร์มช่างแม่งตุ๊กตาทิ้งไปเมื่อก่อนใครๆที่กระดากูไว้มึงยังตามกูไม่ทันกูบอกและเกมนี้มันไว ว้าวมึงก็ไม่รู้ว่าตัวกูเป็นยังไงกูลำบากกันมานานแต่กูเดินกันมาไกลกูไม่อยากเสียเวลาจะไปคุยสักอะไรในมาก่อนที่กูท้อก็ไม่เคยจะมีใครมีไม่กูมีใจกูมีเพลงที่ไม่เคยจะทิ้งกูก็เลยไม่เคยทิ้งเพลงบอกไว้ก่อนนะไอ้สัสว่ากูไม่ใช่เล็กๆอยู่ในห้องกันนะว่าพวกกูทำกันแต่เพลง
จนว่าเรื่องไม่ดีอยู่ในอดีต I'm gonna pray for you และหวังวันหนึ่ง you pray for me กูเห็นมึงบนให้กูแต่มึงทำเชี่ยอะไรได้ดี Don't playing with my down วันกูเห็นมึงหาได้ตีน Okay, I'm on the street มึง ready I'm a show พามันนึกถึงในอดีต Oh baby คนอย่างมึง what the fuck you tryna snitch uh? You tryna break me now เห็นกู for you all you need yeah Morning all this slime คนเรากายกูตายไปทิ้ง yeah
กูบอกได้แค่ว่ามีแต่ใจคงไม่พอ Easy เดินมันทีมนะมีแต่ใจคงไม่พอรถของกูมันแรงมันเดินต่อไปมันไม่เคยรอมันไม่เคยรอ wow yeah
กูปล่อยให้เรามันจนว่าเรื่องไม่ดีอยู่ในอดีต I gotta pray for you และหวังวันหนึ่ง you pray for me กูเห็นมึงบนให้กูแต่มึงทำเชี่ยอะไรได้ดี Don't playing with my down วันกูเห็นมึงหาได้ตีน Okay, I'm on the street มึง ready I'm a show พามันนึกถึงในอดีต Oh baby คนอย่างมึง what the fuck you tryna snitch uh? You tryna break me now เห็นกู for you all you need yeah Morning all this slime คนเรากายกูตายไปทิ้ง yeah Make it mirror yeah they for my flow yeah รู้แก่ใจทุกเรื่อง yeah already know yeah kacha บรรเทาความทุกข์ว่าอยู่ใน
ถือว่าไม่เห็นอะไรนะ
อยู่ไหนแล้ว
ปั๊มน้ำมันข้างบนครับ
มันต้องมี คนซนสักคนหนึ่งอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง เกือบขิดแล้วนี่
ท่านพี่ ท่านพี่คันสีแดงคันนี้นะ อยู่หรือเปล่า เออเดินมือนี่แก เออแม่นาง ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นมันกระแทกล้อรถข้านะเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีกไอ้สัตว์เอ้ย
เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
นี่ไง
พี่แจ็คพี่
ว่าไง
นึกถึงเมื่อก่อนเลย
เออ
นึกถึงเมื่อก่อนตอนเก็บมันฝรั่ง
เออมันฝรั่งนี้ด้วยไหม
ฮัลโหลค่ะพี่มี่
ครับ โอ้
แล้วตังออก แล้วตังออก
นี่กูรั่วเลย
แล้วตังออกทริปอยู่เมืองนนท์ครับ ที่มอเตอร์ไซค์น่ะ มาไหมมีมอเตอร์ไซค์ไหม เออแป๊บ
ตอบอย่างไว
เดี๋ยว คนเข้าเมืองไหมพี่เมฆ เข้าเวรก่อนก็ได้ครับ
ตอบอย่างไวสุดท้ายคุยโทรศัพท์
จบทริปก่อนเดี๋ยวไปหา
ตอบอย่างไวสุดท้ายก็ไม่ได้คุยกับเรา
ครับโอเคครับ
เฮียหาจริงช็อตนี้ ท่านน้องทำให้โกโปรข้ามีสีสันนะท่าน แล้วหัวหน้าเผ่าเราไปไหนแล้วหรือท่าน ไม่ใช่ไปเทกระจาดนอนอยู่ตรงไหนแล้วนะ เนี่ยท่านนี่ดุกติสีแดงคันนี้นะ
สี
นั่น
หรือสี
เพราะฉะนั้นถึงจะได้เกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอ
แหมนแหมน
ท่านหัวหน้าเผ่ามาแล้ว
เราจะสอนวิธี
เออปะ
อ่า
การรอรออาบูก่อนอาบูอาบูอาบู
โอ้ปะ
ได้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 
ตั้งวงรออีกรอบ
ท่านหัวหน้า
ข้าไปขี่เต่ารอเลย
ได้ว่าไง
เราจะนั่ง
โอเคท่าน
ล้อมวงเล่าเรื่องผีรอไหมท่านหัวหน้า
ตั้งวงเล่าเรื่องผีเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเล่าตรง เนี่ยหอโดดร่ม
ได้เลยขอรับ
ฮะ
เฮ้ยนับตัง
<laughs>
ครับพี่
ไปรับเอ่ออาบูที่ตรงโค้งมรณะนู่นหน่อยได้ไหม
รถหนูมันนั่งได้ท่านเดียวอะค่ะพี่
รถน้ำตังแรง เอาเหรอ
ของที่เราตายน่ะจำได้
โอเศร้า
ต้องรถพี่ทายแล้วแหละ
อ่ะเป้า
รถคันนี้เลยสหาย
ของที่เราตายอ่ะ
คันนั้นแหละได้สองคัน
อย่าชนข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผ่าไปรับเดี๋ยวให้ผ่าไปรับ
อ่ารถกู
ให้ผู้ผาไปรับใช่ไหม
เฮีย
อันใหม่ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเต่าน่ารักจังเลยพี่ทาย
หา
เต่ามาจากไหนอ่ะ
เต่ามาจาก ทะเล
อยากขี่เต่าด้วยอ่ะ
ฮะ
อยากขี่ด้วย
มันเป็นอะไรวะแฟชั่นกระชัง
ขี่ด้วย
เฮ้ยเขียว
ขี่คอพี่ทายก่อน แล้วพี่ทายก็นั่งนั่งเต่าอีกทีหนึ่ง ขอขี่เต่าหน่อย
ท่านพี่เห็นไหมข้าพาดุกดิกตาม ไปติดท้ายมาด้วยนะท่าน
ตัวอะไรอ่ะ
ดุกดิกแมวน้ำไงท่าน
ไปเลย let's go
แมวน้ำดุกดิก
ใช่แล้วท่าน
อ๋อ งั้นเราไปไหม
สิ ไปสิเอา เต่างั้นน่ะเต่างั้นน่ะ let's go
อ่ากูปุ่มจะว่ายาวไปปะวะ ท่านอุ้ย
มึงจะทำไมอะไรไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยอย่าอย่าขอรับ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันข้าอยู่ฝ่ายชนะนะครับ ต่อยเลยท่านต่อยเลยต่อยเลย
โอ้ยยังไงกูก็ชนะอยู่แล้วกับคนเนี้ย
อันเน่ ใจเย็นนะท่าน
<laughs>
ใจเย็นท่านใจเย็น ใจเย็นท่าน ข้าเปิดตาไว้แล้วท่านอุ้ย โอเค
นะ เด็กเด็กมันเห่อไหวก็เงี้ย
ตอนนี้ท่านมีนามในวงการนักมวยหรือไม่ขอรับ
ใครไม่มี
นักมวยก็เฮียแล้วไม้ฟาด
<laughs> เว้ย กวาดแล้วขอรับ รถใครนะท่าน คนรถอยู่นี่แต่คนอยู่นู่น <laughs> ขอรับ
ไม่ชนรถกันเอง
อ้าวอาวันหาย
อ้าวรถตกหาย
อ๋ออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
นี่นะแม่นาง
อ้าว
อาวันนอนเอ็งเหม็งอยู่งี้นะ
รถ รถตก
แซด เอ็กซ์ ค่ะ โอเคค่ะจะได้ชุบอีกหรือไม่
I'm so sorry.
ข้าว่ามีสิทธิ์ได้ชุบนะ
เออ
เอะแฮมเอะแฮม
ไป
ตาย
ให้ข้าไปช่วยหรือไม่
อยู่อยู่แถวไหนอ่ะ
เดี๋ยวข้าไปชุบให้
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว จะถึงยอดแล้วจะถึงยอดแล้ว
ข้า
ว้า โอเคซุปให้ รถพี่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะเอามาได้ไหม
ขอบคุณขอรับแม่นาย เอ้ยแม่นาง
นี่นี่นี่รถอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น เออ ให้ไม่ได้หรอก ชุบหนูเยอะ
โอ้
โอเคแล้วมันไอ้ไอ้คนนั้นจะขึ้นมาได้ยังอะเอาล่ะ เมื่อเราขึ้นมาถึงบนนี้แล้ว เราก็จะพุ่งลงไปข้างล่างกันนะจ๊ะ
พุ่งลงไปตายแน่ๆเลยนะท่าน
ใครรอดได้เงินรางวัล
เท่าไหร่เงินรางวัลเท่าไหร่หนึ่งเอ็มเลยเหรอ
หนึ่งเอ็ม เงินสภา
อ่ะเกี่ยวเฮียอะไรกับกูวะ
พี่จัดอะ
เออไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปรวมเดี๋ยวจบตรงนี้แหละวันเนี้ย
ได้เลยขอรับท่านพี่
แสงมาฝั่งนู้นพี่ด้านหลังผมอะ
ได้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  ไหน
ฝั่งนู้นแสงเข้า
ผมกลัวพี่แสงแสงมา
เป็นเฮียอะไรวะพี่
อะไรอะพี่
หันหน้าด้านไหน
ด้านนี้ด้านนี้
ด้านในเด้อออกทะเลหรือท่านน้อง
ใช่ละครับ
ด้าน
เราต้องหัน
อยู่ไม่รู้อยู่
นี้เหรอ
หน้าไปทางทะเลครับ
ไม่ต่างอะไร
ด้านนี้เหรอ
ใช่แล้วเอาล่ะทุกคนโพส
แก๊งสเตอร์
โพสโพสค่ะกูว่ากูเหมือนนะกูเป็นโบ พาโรดี้หกเนาะ
แล้วท่านอาบูล่ะเอ้ยแล้วแม่นางอาบูล่ะท่าน
เออรออาบูก่อนดิไปบูรออาบู
อ๋อโอเคแล้ว
ทริปทริปนี้น่าจะ
ได้แค่มองเธออยู่เขาก็จะไป
โดดลงไปแล้วน่าจะจบตรงนี้
แล้วรถล่ะ
เธอจะไปก็ไม่ต้องเล่าความทรงจ
ใช่
พี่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 ทำไมผมเห็นอาวันมันไหลลงไปเรื่อยๆวะ
ำ
ไม่ค่อยเห็นปกตินะ
น่าจะคิดไปเอง เนี่ยตอนนี้มันสองคันอะในสายตาผมอะที่มันไหลลง มันไหลลงก็กลับมาอยู่ที่เดิม
ใช่ไหมแล้วผมมันไหลอะ
เองไปเอง ถ้าเรากดโหมดถ่ายรูป แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เรียกแล้ว เอ้ย underwater แม่งสวยวะ แต่แล้วแสงอย่างนี้ต้องเลขอะไรวะ ห้าเอ็ดมั้ง ห้าเอ็ดห้าสองอะ
ใครเขาใส่ฟิลเตอร์กันนี่ดูรูปหนู
นะ
สวยมาก
เฮ้ย พี่แจ็คพี่
ว่าไงหรือท่านน้อง
ผมว่างว่ะ ผมกลับหน้าเดิมเลยว่ะ
กลับหน้าเดิมเลยหรือท่านน้อง
พี่อาวันตกพี่
ใช่แล้ว
เฮ้ยตกเหรอไม่ตกมั้ง
เออปล่อยตกไป
อาวันตกอะ
ไม่ตกไม่ตกอยู่ที่เดิม
คิดไปเองแล้ว
เออ
ไหนเขียนให้ดูดิ
นี่ไงท่านน้อง จอดอยู่ตรงนี้นะ
ผมเห็นมันตกไปแล้วอะ
ชื่อหาย ว่าจะไป เข้าเวรไล่เคสสักหน่อย
เฮ้ยนี่ตำรวจเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ท่านทาย
เดี๋ยวว่าจะไปทำงานดำ
ใช่เรียนเชิญนะ เรียนเชิญนะ เรียนเชิญทำงานดำ
ท่านเปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่หรือท่าน
ตั้งแต่
เป็นสาวเต็มกาย
สมัย
บีลีทาว
บีลี เอ้พี่ เติมกันไม่เข้าเอ้ เก้าเก้าเลย มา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 ใครตายก่อนแพ้ลุยไป
เร็วเร็วเร็ว
เข้าหมอดีกว่า ช่วยด้ว
<laughs>
ย
<laughs>
ท่านพี่ข้ากลัว ท่านพี่ข้ากลัวข้าไปแล้วท่านพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
ช่วยด้ว
เออ
ย
ลงมาลงมาซ้อนซ้อนท้ายเร็วซ้อนท้าย
ท่านพี่ได้ยินหรือไม่
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
ท่านพี่ ท่านน้อง ข้าหลอนไปเองหรือว่าท่านน้องได้ยินเหมือนข้า ท่านน้องอย่าทิ้งข้าไป ไปเร็ว
เขาไปกันหมดแล้วโดนแน่
เออ
ย่า
พี่กลัวอย่างนั้น
เขาไปหมดแล้ว เออ
เออ ไปดีกว่าเออ
Don't know. I've tried to let you go so many times before, then wound up at your door, my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart. Heart, heart. You can blame my stupid heart, heart, heart. You can blame my stupid.
Every now and then I get inside of my head, try to leave your text on.